มีโจทย์มา ที่ร่วมสมัยมาก และเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็อาจจะต้องมีคำถามแบบนี้ในอนาคตต่อไปก็คือ จากการที่เราเป็นโควิด แล้วรักษาโควิดหายแล้วแต่ร้องเพลงไม่ได้โอ้โหนี่ถ้าเป็นนักร้องนี่ร้องไห้กันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าอะไรเกิดอาการเหนื่อยง่ายเก็บลมไม่ได้ปอดไม่แข็งแรงอันนี้คือคุณหมอต้องบอกมาแน่นอน คำถามคือทำยังไงดีที่เราจะสามารถกลับมาร้องเพลงได้ <sighs> แค่ตอบแบบนี้เนี่ยนะเราหัวใจหวั่นไหวแล้วนะเอาละค่ะถ้าเรารู้ได้ว่าโควิดเนี่ยมันไปทำลายปอดของเราเราก็ต้องไปศึกษานะจากคุณหมอก่อนว่าปอดของเรานั้นถูกทำลายไปขนาดไหนเพราะเท่าที่รู้จากคุณลิเดียอืม ยังสามารถกลับมาร้องเพลงได้อยู่นะคะแต่อาจจะไม่ได้ในความรู้สึกหรือความแข็งแรงเท่าเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หมายความว่าเราสามารถทำได้ค่ะนะจากการที่เราต้องออกกำลังกายออกกำลังกายคืออะไรวิ่งค่ะวิ่ง วิ่งบ่อยๆหรือว่าว่ายน้ำนะคะหรือว่าทำทำการขยับตัวเนี่ยนะอาจจะเป็นการย่ำเท้าเฉยๆเลยก็ได้หรือว่าเป็นการที่ ขยับนะคะยืดเหยียดอย่างเงี้ยเพื่อจะทำให้ปอดของเรานั้นมีการสูบฉีดลมเข้าไปนะคะกระจายเข้าไปให้ได้ในระยะเวลาที่ต่อเนื่องประมาณสักยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นปอดของเราก็จะมีการขยับ เพราะฉะนั้นจากตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเอาลมเข้าไปได้ในปริมาณที่เราพอจะปล่อยเสียงออกมาได้ แต่ถ้าเผื่อว่ามันออกมาไม่ได้เลยอันนั้นน่ะก็ต้องบอกได้เลยนะว่าน่าเสียใจจริงๆนะคะเพราะแสดงว่าปอดของเรานั้นถูกการทำลายไปเยอะมากเลยทีเดียวก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอเนาะเพราะการฝึกปอดแบบเขาเรียกว่าแบบแพทย์ที่จะมาฝึกให้เรานั้นก็จะมีวิธีการอีกแบบหนึ่งเช่นเป็นการเป่าลูกโป่งหรือว่าในการที่เราจะเอาเอ่อเขาเรียกว่าเอาน้ำมาใส่แก้วแล้วก็เป่าขึ้นไปให้มันบุ้ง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 ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการซึ่งเราอาจจะมาปรึกษากันในแนวลึกต่อไปได้เหมือนกันนะคะให้กำลังใจเนาะ